สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ ทัศนะนะครับซึ่งเขียนโดยคุณชัชรินทร์ชัยวัฒน์ คอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับเป็นฉบับวันอาทิตย์ที่สิบหกเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณชัชรินทร์ให้ชื่อว่า ว่าด้วยอาการหมดมุกไปด้วยกันทุกฝ่าย หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยคุณชัชรินทร์บอกว่าอย่างนี้ครับ เท่าที่พอจะมีโอกาสแอบเข้าไปสอดส่อง ไปติดตามความเคลื่อนไหวของสมัครพรรคพวก ไม่ว่าพวกโน้นพวกนี้ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ ในอาณาเขตพื้นที่ที่เรียกกันว่า Facebook ทั้งหลายเนี่ยนะครับ หลังๆเนี่ยอดไม่ได้ที่จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า แต่ละคนแต่ละราย หรือแม้แต่แต่ละฝ่าย ต่างก็น่าจะออกอาการที่เรียกว่าหมดมุกไปด้วยกันทั้งสิ้นทั้งปวง จะเป็นด้วยเหตุเพราะว่า Facebook แต่ละเฟซเข้าไปลากเอาปัญญาประดิษฐ์มาเป็นตัวควบคุมปัญญามนุษย์ ที่อาศัยพื้นที่แต่ละพื้นที่ในการแสดงออกถึงความคิด ความอ่านความรู้สึกนึกคิด และอะไรต่อมีอะไรไปตามสภาพ หรือจะเป็นเพราะบรรดาสมัครพรรคพวกในแต่ละรายเนี่ย ไม่ว่าฝ่ายโน้นฝ่ายนี้หรือฝ่ายไหนๆต่างก็ล้วนแต่เป็นผู้แก่ไปแล้วด้วยกันทั้งนั้น หรือจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์ความเป็นไปของโลก มันชักจะอับตันตีบตันหรือไม่เพียงใดก็มิอาจจะสรุปได้ แต่โดยการแสดงออกถึงความคิดความอ่าน ความรู้สึกนึกคิดที่ถูกนำมาโพสต์นำมาแชร์ ในพื้นที่ Facebook ทั้งหลายเนี่ย มันออกจะหนักไปทางจืดสนิทติดทนนานหรือว่าจืดสนิทสิทธิ์สายหน้ายังมิอาจปฏิเสธ คือไม่ได้พยายามที่จะนำเสนออะไรที่แปลกๆใหม่ๆที่น่าคิดน่าสะกิดใจ ที่พอหยิบเอามาเป็นแนวคิดแนวทางเป็นข้อถกเถียงอภิปรายแบบเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยแม้แต่น้อย บางรายที่ขยันโพสต์ขยันแชร์แบบชนิดวันละสามเวลาหลังอาหารก็ดูจะหันไปหยิบเอาเรื่องอุจจาระสุกร ราอุจจาระสุนัขแห้ง เอามายัดยัดใส่ใส่เอาไว้เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ของใครของมันไปตามสภาพ เอารูปวิวเอารูปดอกไม้รูปผลหมากรากไม้รูปผีเสื้อรูปนกรูปนั่นรูปนี่มาใช้เป็นตัวสะท้อนรสนิยมวิไลของตัวกูของกูไปตามมีตามเกิด บางรายก็ไปคว้าเอาคลิปวิดีโอประเภทซ้ำๆซากๆเนี่ยมาโพสต์มาแชร์แบบให้ผ่านหูผ่านตาไปวันๆหนึ่ง บางรายก็หันไปเซลฟี่อวดโชว์รูปภาพรูปร่างหน้าตาของตัวกูเอง ไม่ว่ามุมก้มมุมเงยมุมหงายทั้งที่เหี่ยวแสนเหี่ยวไม่ได้ก่อให้เกิดแรงกระตุ้นแรงจูงใจใดๆต่อผู้พบผู้เห็นเอาเลยแม้แต่น้อย ส่วนผู้ที่อาจจะเบื่อหน่ายกับการแสดงออกในพื้นที่ดังกล่าวก็หยุดโพสต์หยุดแชร์เอาดื้อๆบางรายเนี่ยไม่ได้คิดที่จะพูดอะไร ไม่ได้คิดจะเคลื่อนไหวอะไรๆมาเป็นเวลานานเป็นปีๆหรือไม่ก็ ห้าหก ปีไปจนถึงเกือบจะสิบ สิบปีเอาเลยก็มี จนอดที่จะเกิดความห่วงหาอนาทรไม่รู้ว่าจะตายโหงตายห่าไปแล้วหรือเปล่าหรือประการใด แต่ประเภทที่ยังชอบพูดชอบแสดงออกโดยเฉพาะในเรื่องราวร้อนๆประเภทเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องความเป็นไปของสังคมของโลกส่วนใหญ่เนี่ย ยังไม่ทันได้อ้าปากก็พอจะรู้ๆว่าจะพูดเรื่องอะไรหรือว่าพูดออกมาในแนวไหน เพราะว่าต่างก็หนักไปทางซ้ำๆซากๆส้มๆแดงๆเขียวๆเหลืองๆทั้งที่โลกทั้งโลกหรือทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยต่างก็ดำมิดหมีหรือมืดสนิทจนแทบไม่เห็นแสงสว่างใดๆเอาเลยแม้แต่นิด อาการหมดมุกเหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้บรรยากาศของบ้านเมืองหรือว่าของโลกยิ่งดูซึมกระทือยิ่งขึ้นไปใหญ่ ไม่มีอะไรแปลก ไม่มีอะไรใหม่ หรือกระทั่งไม่มีอะไรที่สร้างสรรค์อันเป็นตัวช่วยกระตุ้นช่วยสร้างแรงจูงใจในการมีชีวิตอยู่ได้มากมายสักเท่าไหร่นัก บรรยากาศในแบบดอกไม้ร้อยดอกบานประชันแข่งขันอยู่ตามสวนเล็กสวนน้อยดูๆเนี่ยมันจะหายเกลี้ยงไปเลยจากวิถีชีวิตของผู้คนตอนไหนเมื่อไหร่ก็มีอาจจะสรุปได้ ทั้งที่อาณาเขตพื้นที่ในการแสดงออกต่างก็มีอยู่เยอะแยะมากมายชนิด ไม่ว่าพันไหนต่อพันไหนต่างก็มีสิทธิ์งอกเงยงอกงามได้เสมอๆแต่สวนดอกไม้แต่ละสวนแต่ละสวนเนี่ยกลับดูแห้งแล้งแห้งโหยโรยแรงเต็มไปด้วยวัชพืชที่กลายเป็นเสมือนอาหารหลักอาหารว่างของบรรดาคนรุ่นใหม่ทั้งหลายกันไปแทนที่ แต่ก็นั่นแหละครับ จะไปโทษคนแก่คนชราว่าไม่คิดจะสร้างสรรค์ไม่คิดจะสร้างผลงานอะไรแปลกๆใหม่ๆเอาไว้เลยเนี่ยก็คงจะลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าขนาดอภิมหาพระอย่างท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านหรือว่าหลังจากที่ได้สั่งสอนเทศนาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่อง ไม่ว่าเรื่องที่สุดแสนสลับซับซ้อนอย่างเรื่องไกวัญยธรรม เรื่องอตมยตาประทีป เรื่องอิทัปปัจจยตาปกิจจะสมุปบาทนับจากนั้นอีกไม่กี่เดือนกี่ปีก่อนถึงการมรณภาพ สิ่งที่ท่านยังเทศนา แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเหลืออยู่แค่คำพูดประมาณสี่พยางค์เท่านั้นแหละครับ สี่พยางค์ที่ว่านี่คืออย่า เห็น แก่ ตัว สี่พยางค์นี้เนี่ยถูกนำมาพูดซ้ำพูดซากจนเหมือนกับไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรที่พอจะสร้างสรรค์ต่อไปได้อีกแล้ว โดยอาจเพราะว่าถ้อยคำที่ว่าเป็นอะไรที่ครอบคลุมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้เทศนาสั่งสอนเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ด้วยบรรยากาศทำนองนี้เลยทำให้อดนึกถึงข้อความในพระคัมภีร์ไบเบิล บทปัญญาจารย์อันว่าด้วยคำสั่งคำสอนของปัญญาจารย์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มขึ้นมามิได้ที่ออกอาการหมดมุกมาตั้งแต่ไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วเนื่องจากตระหนักว่าภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรใหม่ หรือชาติพันธุ์หนึ่งล่วงไปและอีกชาติพันธุ์หนึ่งก็มา แต่แผ่นดินโลกคงเดิมอยู่เป็นนิจดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตก แล้วรีบไปถึงที่ซึ่งขึ้นมานั้นลมพัดไปทางใต้แล้วก็เวียนกลับไปทางเหนือ พัดเวียนไปเวียนมาแล้วก็พัดกลับไปทางเวียนของมัน จนต้องเอ่ยคำว่าอนิจจังอนิจจังสารพัดจะอนิจจังไปด้วยกันทั้งนั้นแต่สุดท้ายเนี่ย ก็ยังเห็นช่องเห็นทางพอที่จะชี้แนะชี้นำบรรดาคนรุ่นใหม่หรือผู้ที่เกิดมาภายหลังทั้งหลาย ด้วยข้อความที่คิดน่าสะกิดใจอยู่ไม่ใช่น้อย นั่นคือที่สรุปว่าคนเร็วไม่ชนะการวิ่งแข่งเสมอไป ฝ่ายมีกำลังไม่ชนะสงครามเสมอไป คนฉลาดไม่รับประทานเสมอไป คนมีความเข้าใจไม่ร่ำรวยเสมอไป ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้รับความโปรดปรานเสมอไป เพราะวาระและโอกาสย่อมมีมาถึงเขาทุกคน โดยผู้ที่ไม่รู้วาระของตนไม่ต่างไปจากปลาที่ติดอวนฉันใดนกที่ติดอยู่ในบ่วงแล้วฉันใดบรรดาบุตรมนุษย์ย่อมถูกวาระอันร้ายกาจดักจับติดโดยฉับพลันฉันนั้นแหละครับ